นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนังศีลาธิคุณ ปารมิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาลปกป้องผองภัย บ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการธรรมะยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลาย ทางสถานีวิทยุพลมสอง คลื่นความถี่เก้าร้อยหกสิบสามกิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกา ถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม วันนี้ ก็มาถึง วันศุกร์ สุดสัปดาห์อีกแล้ว วันเวลา ก็ ใกล้เข้าไปทุกขณะ สิ่งที่เรา รอคอยอยู่ ก็ใกล้ จะถึง นะ เราก็พยายาม ที่จะ สร้าง ดินแดน พุทธภูมิให้สำเร็จ สร้างดินแดน พระศรีอริยเมตไตร ให้สำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ซึ่ง ความพยายาม ในการที่จะสร้างพุทธภูมิ สร้างดินแดนพระศรีอริยเมตไตร ให้สำเร็จเนี่ย ก็เป็น ความพยายามที่ เป็นกุศล เพราะว่า พุทธภูมิ ก็คือที่ประทับของพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ พระโบราณอาจารย์หรือ ผู้รู้ กล่าวบอกว่าพระนามของพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์นั้น เป็นคาถาแก้วสารพัดนึก เมื่อเรา ทำมา จนถึงปัจจุบันนี้ เราก็ได้เห็น ได้พบและได้ยิน เรื่องราวอันเป็นกุศล ซึ่งเรา ไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน ไม่เคยได้รู้จากที่ไหนมาก่อน ในทุกๆวัน ความพยายาม ไม่ย่อท้อ ไม่ท้อถอย ถึงแม้ จะมีอุปสรรค ขวางกั้น ก็อดกลั้นอดทน รอ รอให้อุปสรรค ผ่านไป ทั้งหมด ญาติโยม เราได้เห็น สิ่งที่เราไม่เคยได้เห็น ก็คือได้มีพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ ไว้กราบไหว้บูชาเอง ได้มีรอยพระพุทธบาทพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ ซึ่งกลายเป็นเสาจักรวาล เป็นมหาเจดีย์สุวรรณชาดกก็คือ เป็นชาดกทองนะ ชาดกที่เป็นทอง ก็คือย่างพระบาทของพุทธองค์นะนะ ในแต่ละ สมัยของพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้รับพยากรณ์มา ยี่สิบห้าพระองค์ก็คือ พระพุทธเจ้าพระนาวทีปังการะนะทีปังกรมา พระองค์ก็ได้รับพยากรณ์ตลอด กับพุทธเจ้ายี่สิบห้าพระองค์ ยี่สิบสี่พระองค์นะ จนมาถึงพระองค์ เสาจักรวาล เป็นพลัง ของ ปฐวีธาตุ อาโปธาตุเตโชธาตุวาโยธาตุ เราได้เห็น มหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณ ซึ่งเป็น เจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ธัญพืชต่างๆ อัฐบริขารต่างๆ ของศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ คำว่าโพธิ์สุวรรณก็คือ รวมกันระหว่าง แม่โพสพ กับสุวรรณศิลา หรือทองคำแท่งนั่นเอง แม่โพสพ ก็คือ อาหารใช่ไหมญาติโยมแม่โพสพคือคุณลัทธิดารวงทองนะแม่โพสพ คุณบุตรสุวรรณศิลาก็ เมื่อบวกคำกันก็กลายเป็น มหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณ แล้ว มหาเจดีย์อภัยทาน เราก็ได้เห็น เราได้เห็นความเจริญขึ้น ของพญาราหู ตามคำที่บอกมาว่าพระคุณเจ้า ไม่ต้องหนักอกหนักใจหรอกนะ พญาราหูองค์นี้ อยู่ที่ไหน ใหญ่ที่นั่น อาตมาก็ดู เอ๊ะใหญ่ได้ยังไง พอถึงเวลาก็เริ่มใหญ่ขึ้น ยังมีคำคำหนึ่ง ที่รอดูว่าเป็นจริงขนาดไหนก็คือ คำบอกว่า สถานที่ตรงนี้ ต่อไปนะหมายถึงที่พุทธเจ้ายี่แปดพระองค์หรือพุทธภูมิเนี่ย ต่อไปจะเป็นที่เจริญมาก เหมือนกับเยาวราช เหมือนกับเส้นทางสายมังกร ของเยาวราช นะเยาวราชนี่เป็นเส้นทางสายมังกร ต่อไปตรงนี้ก็เหมือนกัน นะจะเจริญอย่างนั้น เหมือนกับตรง นะตรงที่อยู่นี่จะเป็นเหมือนกับท้อง มังกรหรือไงนี่นะเราจะมี คลอง ข้างๆนะเพราะกุฏิหลังนี้จะอยู่ข้างคลอง นะที่อยู่เนี่ยพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์เนี่ย ว่าจะเป็นเส้นทางสายมังกรเหมือนเยาวราช อย่างปัจจุบันเยาวราชก็ พอดีเขาว่า ท้องมังกรมันแตก นะ ท้องมังกรมันแตกไป เพราะว่าเจาะอะไรนี่แหละนะทำให้ท้องมังกรมันแตก ทำให้ความเป็นมังกรมันก็ เปลี่ยนไปได้เหมือนกัน เพราะ จุดต่างๆนะความเจริญต่างๆนี่บางที เปลี่ยน อะไรหน่อยหนึ่งบางทีมันไปเจอจุดที่มันพลิกมันเปลี่ยนไปเลยนะ ฉะนั้นสถานที่เนี่ย สำคัญก็ รอดูนะญาติโยม รอดู แล้วก็ ดินแดนพระศรีอริยเมตไตร ตามคำบอกนะบอกว่าอยู่ติด แม่น้ำนะ อยู่ติดน้ำ มาก็มองหาอยู่นะ อยู่ที่ไหนเนาะมองไปใจกลางกรุงเทพก็ไม่มี ก็ไปเจอนี่แหละนะของ โยมแม่ชีก้านองค์ทัพนี่แหละ พอโยมแม่ชีก้านบอกว่าข้างหลังติดไปจะเป็นทะเล อยู่ตรงติดทะเล นะเพราะว่า อยู่ติดสามจังหวัด สมุทรสาครนครปฐม แล้วก็ราชบุรีนะสามจังหวัดเลยตรงนั้น เป็นช่วงต่อ ฉะนั้นสำคัญมากนะ อาตมาก็ อยากจะเห็น ว่าดินแดนพระศรีอริยเมตไตรเมื่อสำเร็จไปแล้วเป็นยังไง เมื่อทำไปแล้วเป็นยังไงก็อยากจะเห็นนะ ก็รอคอยอยู่เนี่ย รอดูให้จะเริ่มตอนไหน ใจคอก็จดจ่ออยู่ เนี่ยจนพูดทุกวันนี้ก็พูดแต่เรื่องเนี่ยพุทธภูมิ กับดินแดนพระศรีอริยเมตไตรนี่แหละ ว่าโอ้ท่านทำไมพูดแต่เรื่องนี้ นะญาติโยมก็ ใจมัน ผูกกันนะญาติโยมใจมันผูกพัน ใจมัน คิดถึงใจมันจดจ่อ ไม่ให้คิดถึงก็ไม่ได้ไม่ให้พูดก็ไม่ได้เพราะใจมันจดจ่อ ก็คิดว่า ใจที่ เฝ้าคิด คิดถึง พุทธภูมิ อันเป็นความสุข พุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ มีพญาสินธราหู มีโกฎิมวโลกิเตศวรมีพระบัวเข็มโพธิสัตว์มีท่านท้าวหิรัญพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรม มีเสาจักรวาลหลักจักรวาลมีรอยพุทธบาทพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ มีมหาธรรมเจดีย์โพสุวรรณ มีมหาเจดีย์ อภัยทาน ก็เป็นอะไรที่มีความสุข ที่สุด ของชีวิตละ ที่ได้เห็น ที่ได้ทำให้ปรากฏขึ้นมา ตอนนี้ ดินแดนพระศรีอริยเมตไตรก็ใกล้แล้ว จดจ่ออยู่ยัดวันไหนแน่เนี่ยนะ ก็ต้องตื่นเต้นไป เพราะ ความฝัน ความใฝ่ ความเพียรความพยายามทั้งหมด ในชีวิตที่มีอยู่เนี่ย เพื่อพุทธภูมิแห่งนี้สำเร็จ อย่างบริบูรณ์สมบูรณ์ที่สุด เพื่อดินแดนพระศรีอริยเมตไตร ที่อยู่ข้างหน้าที่อยู่ที่ สำนักกมชีก้านวงทัพ สำเร็จอย่างสมบูรณ์ ที่สุด นี่คือ ความปรารถนา ความหวัง จิตใจจดจ่อ นะญาติโยมคือมุ่งหวังอยู่เท่านี้ จนกว่าจะมี อะไรอีกมาอีก อย่าง พระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์ที่ดอยสะเก็ดก็ค่อยๆเก็บรวบรวมไปนะแต่เท่าที่ฟัง ผู้ใหญ่บอกมา อาจจะไม่ทันนะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าทางเหนือเนี่ย จะมีหินซ้อนๆกันอยู่ และแผ่นดินไหวบ่อย มันขยับมันเลื่อน นะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะทางเหนือทางเชียงรายเชียงใหม่เนี่ย บางทีผู้ใหญ่บอกว่า ทันหรือเปล่าว่าอาจจะไม่ทันก็ได้นะ ก็คอยดูไปเป็นยังไง เพราะเราก็ รอเหมือนกันนะรอผู้ใหญ่ ก็ต้องขึ้นไปเหมือนกัน นะยังไม่ได้ขึ้นไปอีกเลย หลวงพ่อท่านก็แข็งแรงดีแล้วนะแต่ว่าต้องไป หาท่านอีกครั้ง นะยังไม่ได้ไปเลยที่ดอยสะเก็ด เนี่ยญาติโยมมี กิจที่ต้องทำ นะ แล้วแต่ว่า จะต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งเมื่อถึงเวลา จึงจะทราบจึงจะรู้นะฉะนั้น ดินแดนพระศรีอริยเมตไตรใกล้แล้วญาติโยมใกล้แล้วเดี๋ยวก็คงจะได้ ไปทำแล้วล่ะนะ ตอนนี้ก็รออีกนะต้องรอไปอาทิตย์นี้ผ่านไปแล้ว รออาทิตย์หน้าอีกอาทิตย์หนึ่งนะต่อไปอีก อ่ะญาติโยมที่ฟังรายการนะ ประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้าง ดินแดนพระศรีอริยเมตไตร แล้วก็สร้างพุทธภูมิแห่งนี้ให้สำเร็จ ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะญาติ ร่วมทำบุญกันได้ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยม โดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม หก เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง ทางไปรษณีย์พระมหากรีฑาวชิรญาโณ วัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ พระมหากรีฑาวชิรญาโณวัดเลียบราษฎร์บำรุงบางซื่อกรุงเทพหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชีหนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หก สาม หก สาม เจ็ด สี่ญาติโยม ทุกๆวันพุธณเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม วันเสาร์ก็เช่นกันหกโมงเย็นถึงสองทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์กัน นะมาขอพรจากพระพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์ซึ่งเป็น พระนามของพุทธเจ้ายี่สิบแปดพระองค์นั้นเป็นคาถาแก้วสารพัดนึก มาขอพลังจากเสาจักรวาล นะซึ่ง เป็นพลังของความ มั่นคง ความอุดมสมบูรณ์เดชอำนาจ แล้วก็ การเจริญสัมพันธไมตรี นะญาติโยมหรือญาติโยมประสงค์จะให้หมอไพศาลสานาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยม ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะ วันเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่าง เลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณสามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือ ซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปด วันเลียบราษฎร์บำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ สามป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรีสี่สิบสาม รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์สามสิบเบอร์หกสิบห้าปห้าศูนย์ห้ารถเมล์เบอร์สิบแปดนะ ตอนนี้ก็กำลัง ทาสีนะชั้นล่างแล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้ายี่แปดพระองค์นะซึ่งเป็นสีทองแล้วก็ ที่ประกอบกันก็เป็นสีขาวนะ แล้วก็ มหาธรรมเจดีย์โพธิ์สุวรรณก็ใกล้จะเป็นสีทองทั้งหมดแล้ว นะใกล้จะเป็นสีทองทั้งหมด แล้วต่อไปก็เรือสำเภา เรือสำเภาเพื่อรับดวงวิญญาณของบุรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์ไป แล้วก็ ซุ้มให้กับท่านท้าว หิรัญพนาสูรหรือพระพิทักษ์ธรรมด้วยนะ อย่างที่แดนพระศรีอริยเมตไตรก็จะเป็น หล่อ นะพระรูปของพระเจ้าอู่ทองกับพระรูปของ พระนะสมเด็จพระปิยมหาราช แล้วก็สร้าง พระ ปางป่าเลไลนะเป็นประเดิมแรก อิติปิโสวิเสสิอิเสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังสุย อิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลาย ในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้ จงสำเร็จเป็นธรรมทานอันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภูมิเทวานมามิหังนมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน จงเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัย จงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้ จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติถึง พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด พระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่างเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันจันทร์เวลาเดียวกันนี้เจริญพร